คำถามประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปี ส่วน ห้า ปีสุดท้ายนะครับ ไม่เท่ากันดังต่อไปนี้นะครับ เงินเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท หนึ่งหมื่นสามพัน บาท หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จะได้รับบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่ คลิปนี้เรามีคำตอบกันครับ ฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ บางท่านเข้ามาดูคลิปนะครับ บางท่านงงว่าไอ้เงิน ห้า ปีสุดท้ายไม่เท่ากันหมายความว่ายังไงนะครับ คือประกันสังคมเนี่ยยึดฐานเงินเดือนสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ถูกไหมนะครับ ตันที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ต่อให้คุณเงินเดือน สองหมื่น คุณจะถูกหักแค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งมันมาจากนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นห้าพัน นั่นเอง ฐานสูงสุดคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน แต่บางคนไม่ใช่เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะ บางคนเงินเดือน หมื่นสองพัน ก็มี หมื่นหนึ่งพัน ก็มี หมื่นสามพัน ก็มี บางคนหนักสุดถึง เก้าพัน บาทก็มีนะครับ ซึ่งประกันสังคมยึดตามฐานเงินเดือนที่แท้จริง ถ้า เก้าพัน บาทฐานคุณก็ เก้าพัน บาท แต่เวลาเราคำนวณฐานเงินเดือนเนี่ย เราไม่ใช่เงินเดือนเดือนสุดท้ายนะ เราจะใช้เงินเดือน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าบางคนเงินเดือนนะครับ มันขึ้นทุกปีใช่ไหม แต่ละปีมันไม่เท่ากัน และช่วง ห้า ปีสุดท้ายเนี่ย มันไม่เท่ากันแบบเนี้ยนะครับ แบบในตัวอย่างเนี้ย มันก็ต้องมีวิธีการคำนวณนะครับ ที่ละเอียดขึ้นไปอีก ไม่ใช่เอาฐาน หนึ่งหมื่นห้าพัน มาคำนวณไม่ใช่ มันจะไม่ใช่ข้อมูลที่แท้จริง เพราะนั้นผมก็เลยต้องเอามาแยก มาแจกแจงมาแยกนะครับ ดังต่อไปนี้ ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปีฐานเงินสมทบไม่เท่ากัน ดังต่อไปนี้ ปีที่หนึ่งนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือน คูณ สิบสอง ก็ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท ปีที่สอง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทต่อเดือน คูณ สิบสอง ก็ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันแปดร้อย บาท ปีที่สามนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ คูณ สิบสอง ก็ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน บาท ปีที่สี่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท คูณ สิบสอง ก็ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาท ปีที่ห้านะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คูณ สิบสอง ก็ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับ เมื่อแจกแจงแบบนี้แล้วนะครับ เอามารวมกันเลย หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท บวก หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันแปดร้อย บาท บวก หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน บาท บวก หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาท บวก หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท รวมเป็น เจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพันแปดร้อย บาทนะครับ เอามาเฉลี่ยนะครับ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย เจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพันแปดร้อย บาท หาร หกสิบ เท่ากับ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบ บาท นี่คือฐานเงินสมทบที่แท้จริงนะครับ หลังจากที่เรานะครับเฉลี่ยไปแล้วนะ อ่ะนะครับ เข้าสูตรเลย หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบ บาท ส่งมา ยี่สิบห้า ปีนะครับ วิธีการคำนวณนะครับ ยี่สิบห้า ปี ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเท่ากับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบ บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือ สี่พันหกร้อยสี่สิบแปด บาทนะครับ อ่า ได้ประมาณนี้นะครับ นี่คือฐานเงินสมทบ เอ่อ นี่คือบำนาญที่จะได้รับจากฐานเงินสมทบนี้นะครับ นี่คือวิธีการคิดนะ ไปปรับใช้ในแต่ละท่านนะครับ แต่ละท่านอาจจะได้รับบำนาญที่ไม่เหมือนกันนะครับ อ่ะด้วยฐานเงินสมทบ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบ บาท ถ้าส่งมาจำนวนปีอื่นๆล่ะ ก็ตามนี้เลย ส่ง สิบห้า ปีได้ สองพันหกร้อยห้าสิบ ห้าสิบหก บาท ส่ง สิบหก ปีได้ สองพันแปดร้อยห้าสิบห้า บาท ส่ง สิบเจ็ด ปีได้ สามพันห้าสิบสี่ บาท ส่ง สิบแปด ปีได้ สามพันสองร้อยห้าสิบสี่ บาท ส่ง สิบเก้า ปีได้ สามพันสี่ร้อยห้าสิบสาม บาท ส่ง ยี่สิบ ปีได้ สามพันหกร้อยห้าสิบสอง บาท ส่ง ยี่สิบเอ็ด ปีได้ สามพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด บาท ส่ง ยี่สิบสอง ปีได้ สี่พันห้าสิบ บาท ส่ง ยี่สิบสาม ปีได้ สี่พันสองร้อยห้าสิบ บาท ส่ง ยี่สิบสี่ ปีได้ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบเก้า บาท ส่ง ยี่สิบห้า ปีได้ สี่พันหกร้อยสี่สิบแปด บาท ส่ง ยี่สิบหก ปีได้ สี่พันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด บาท ส่ง ยี่สิบเจ็ด ปีได้ ห้าพันสี่สิบหก บาท ส่ง ยี่สิบแปด ปีได้ ห้าพันสองร้อยสี่สิบหก บาท ส่ง ยี่สิบเก้า ปีได้ ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบห้า บาท ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไล่ไปนะ ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ โดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเข้า ดับเบิลยู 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 นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับ หากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับ จะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับ ก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมด แล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับ และกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก หมายเลขโทรศัพท์นะครับ รหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับ คำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก โอ ที พี นะครับ หก หลัก แล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน โอ ที พี สำเร็จ เมื่อยืนยัน โอ ที พี สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคม กรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบทุกท่านจะเข้ามาสู่นะครับ ข้อมูลนะ มีทั้งหมด สาม ส่วนด้านบนนะครับ ส่วนที่หนึ่งคือข้อมูลผู้ประกันตนนะครับ มันก็จะขึ้นชื่อนามสกุลของเราวันเดือนปีเกิดเป็นผู้ประกันตนอะไรนะครับ สิทธิโรงพยาบาลนะครับ ปัจจุบันอยู่ที่ไหนนะครับ สปสที่รับผิดชอบนะครับ จังหวัดอะไรเป็นผู้ประกันตนมาตราไหน สามสิบสาม หรือ สามสิบเก้า นะครับ หรือ สี่สิบ นะ แล้วก็วันที่สิ้นสุดผู้ประกันตนวันเริ่มใช้สิทธิผู้ประกันตนนะครับ ข้อที่ส่วน ส่วนที่สองนะครับจะเป็นข้อมูลประวัติไม่ว่าจะเป็นประวัติการขอรับสิทธิประโยชน์ ประวัติการชำระเงินล่าสุด สิบสอง รายการ ประวัติการทำธุรกรรมต่างๆ สามารถลองไปเล่นได้นะครับ คลิกเข้าไปดูรายละเอียด ส่วนรายการที่สามนะครับจะเป็นเมนูต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคม เปลี่ยนสถานพยาบาลนะครับ สถานะการทำธุรกรรม ระบบจองคิว การจัดการข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ พี ดี พี เอ กองทุนเงินทดแทน ข้อมูลใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ ข้อมูลส่งเงินสมทบ ประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ทดแทน การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นี่คือข้อมูลนะครับที่ท่านสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูยังเมนูต่างๆ ก่อนจากกันนะครับ สามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับ โดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับ จะมีรายการนะครับ หมวดหมู่ playlist ต่างๆ ที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำนวณบำนาญชราภาพนะครับ หลักประกันสุขภาพนะครับ ปรับค่าแรงส่งประกันสังคมได้บำนาญถึงกี่ปีคุ้มหรือเปล่านะครับ เงินเดือนเท่านี้ได้บำนาญเท่าไหร่นะครับส่งประกันสังคมมีโอกาสได้บำนาญเยอะไหมมาดูกันนะครับ แล้วก็มีเทคนิคต่างๆมากมายนะครับสารเลยคำถามประกันสังคมยอดฮิตนะครับคำถามเกษียณอายุงานนะครับ เกษียณอายุงานได้เงินเท่าไหร่นะครับคำนวณบำเหน็จมาตรา สี่สิบ นะครับ มาตรา สามสิบสาม มากมาย เดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะครับ ปั๊บ นะครับ มันจะมาสู่หน้านี้คุณก็ไล่ดูได้เลยนะครับ หรือจะดูตั้งแต่แรกนะครับ ยันสุดท้าย จันคลิปสุดท้ายก็ตามใจนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แชร์ช่อง Channel นะครับ Around-Review ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ